สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้วันจันทร์ครับตรงกับวันที่ 12 เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2566 ได้เวลาล้อมวงกันมาบุญรวีก็มานั่งกับปุกลุกตรงนี้ เอาอะไรตรงนี้อะไรมาสนทนาให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน หลายท่านที่เป็นคนรุ่นเก่าเนี่ยคงเคยได้ยินชื่อ คุณอาคมมกรานนท์ ผมเรียกพี่อาคมครับ พี่อาคมเนี่ยอยู่ในวงการสื่อสารมวลชน และก็อยู่ในวงการทหารตำรวจ แล้วก็เคยเป็นสมาชิก สภาอะไรอีกหลายอย่าง ปัจจุบันนี้ก็คงอายุประมาณสัก90ได้แล้วมั้งพี่ ผมก็เคารพรักแล้วก็ นับถือครับรู้จักท่าน ไม่ได้เจอท่านหลายปี ก็คิดว่าท่านคงออกจากบ้านไม่ได้หรือว่าออกอยู่แถวใกล้ๆบ้าน ก็ ด้วยความ ระลึกถึงนะครับพี่อาคมมกรานนท์ เอาอย่างนี้วันนี้มีจดหมายจากพี่อาคมผมก็อยากจะอ่านให้ฟัง เอาความรู้สึก ของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นคนรุ่นที่เรียกอะไรวะ รุ่นใกล้จะเข้าโลงเหมือนพวกผมอย่างเงี้ย คือเราต้องยอมรับความจริงไม่ได้ไปแช่งอะไรใครนะ ทุกคนหนีไม่พ้นเกิดแก่เจ็บตาย นี่เป็นสัจธรรม เป็นสัจธรรมของทุกศาสนาครับ คุณอาคมมกรานนท์บอกว่าพี่น้องร่วมชาติที่รัก บ้านเมืองเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกัน ทุกครั้งที่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่ชอบมาพากล มักจะมีบางอย่างปรากฏให้เห็น อย่างเช่นมีข่าวมาพร้อมๆกัน ข่าวแรกกกต.อาจจะแจกใบแดงว่าที่สสพรรคก้าวไกล20 คน ข่าวที่สองมีพรรคการเมืองเล็กๆจะยื่นฟ้องกกต.ฐานทุจริต ข่าวที่สามขอให้ศาลสั่งกกต.หยุดปฏิบัติหน้าที่ ทันทีและห้ามประกาศรับรองสส พี่อาคมมกรานนท์บอกว่าข่าวทั้งหมด ที่นำมาบอกพี่น้องฟังแล้วคิดยังไงครับ ฟังแล้วคิดยังไงกันบ้าง บ้านเมืองเราจะเกิดความวุ่นวายไหม ทุกประเทศในโลกใบนี้มีการเลือกตั้ง จะมีความวุ่นวายมากที่สุดก็เห็นจะเป็นบ้านเรานี่แหละ เวลานี้บ้านเมืองเรามีพรรคการเมืองที่อวดอ้างตนเองว่าประชาชน ได้ให้ความไว้วางใจมากกว่าพรรคการเมืองอื่นถึง14 ล้านเสียง เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แต่ไม่ทราบว่าเข้าใจในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแค่ไหน ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่คิดจะทำอะไรก็ได้ โดยที่ไม่คำนึงถึง27 ล้านเสียง ที่ไม่ได้เลือกพรรคตนจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด ประมาณสัก40 กว่าล้านเสียง อาคมมกรานนท์บอกว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลเวลานี้ กำลังจะเป็นก้าวที่ก้าวใกล้คุก ในฐานขบถล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขผู้ใดจะละเมิดมิได้ อาคมมกรานนท์ตอนนี้ก็90กว่าแล้วนะครับ ขอเตือนไว้ในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันว่า บ้านเมืองเรากำลังมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ที่กำลังจะเป็นพรรคจังไร คิดล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์และยังชัก ศึกเข้าบ้าน มีการกล่าวกันว่าสื่อที่ดีต้องเป็นสื่อที่มีความเป็นกลาง รายงานข่าวอย่างตรงไปตรงมาเช่นเดียวกับผู้เขียนบทความหรือบทวิเคราะห์ต่างๆควรมีความเป็นกลางเช่นกัน คุณอาคมมกรานนท์บอกว่าสำหรับผมไม่ต้องมาถาม ขอบอกก่อนว่าถามเลยว่าไม่ต้องมาถามผม ผมไม่เป็นกลางแน่นอน เพราะผมอยู่ข้างในหลวง จบไหม ก่อนจบวันนี้ขอเตือนความจำพี่น้องที่รักว่า ไม่มีรอหนึ่ง มึงก็เป็นขี้ข้าพม่า ไม่มีรอห้า มึงก็เป็นขี้ข้าฝรั่งเศส ไม่มีรอเจ็ดมึง ก็ไม่ได้ประชาธิปไตย และถ้าไม่มีรอเก้า ประเทศไทยจะเจริญมาถึงจุดนี้หรือ จำไว้ สวัสดี กราบขอบพระคุณ ท่านเจ้าของบทความด้วยนะครับ พี่อาคมมกรานนท์ผมเรียกแกพี่ ก็รู้จักท่าน นะก็สนิทสนมพอสมควรระยะหลังท่านก็คงอายุเยอะแล้วก็ไม่ได้เจอนี่ก็เป็นความคิดของคนอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งผมเอามาถ่ายทอด แบบชนิดที่เรียกว่า ก็ไม่ได้ตัดข้อความอะไรเลย ก็ให้ท่านเห็นว่าเราจะต้องมองภาพอีกมุมหนึ่ง เมื่อเรามองภาพอีกมุมหนึ่งเราก็ต้องมองภาพในมุมที่พรรคก้าวไกลเขาชนะมา14ล้านเสียง ซึ่งนี่คือการให้เกียรติประชาชนครับ นี่ผมเรียนอย่างนี้นะพี่อาคม ผมให้เกียรติประชาชน14ล้านคน ประชาชนเขาเลือกพรรคก้าวไกลมา เป็นอันดับหนึ่งเขาก็ควรจะทำหน้าที่บริหารประเทศ ข่าวคราววันนี้ครับ ข่าวคราววันนี้ ก้าวไกลกกต.องค์กรนั่งร้าน อดีตกกต.ฟันธงมาตรา151เป็นวัตถุดิบเพียงพอต่อเหล่าสว ที่ตั้งใจไม่เลือกพิธาเป็นนายกไม่ยกมือให้โดยมีข้ออ้างแบบไม่ตะขิดตะขวง ขณะที่ก้าวไกลเดือดจัดวิโรจน์ชี้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมอยากแช่แข็งประเทศต่อหรือไงวะ ซัดกกต.องค์กรนั่งร้าน ส่วน โรมรังสิมันต์โรมโวยครับมีขบวนการทำลายมติมหาชน แนะสวต้องเชื่อพิธา เพราะพิธาเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็ปมหุ้นสื่อสาหัสสากรรจ์ จะฝ่าด่านสว จะรอดไหม สารพัดแผลของพิธา ก็ไปขุดคุยกันมานี่ก็เป็นข่าวที่สื่ออื่นที่เป็นสื่อหนังสือพิมพ์เขาเสนอ เดลินิว พาดหัวว่านับคะแนนใหม่47หน่วยเพื่อไทยลุ้นผลเปลี่ยน นะหมายความว่า ถ้ามันมีผลเปลี่ยน เป็นเพื่อไทยชนะ ก้าวไกลจะว่าไง มันจะเป็นสูตรพิสดารหรือว่า จะเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ เขาเรียก ไสยศาสตร์ทางกฎหมายอะไรหรือเปล่าผมไม่อาจจะเดาอะไม่อยากจะสารแนไปเดา เพียงแต่ว่าเอาว่าสื่อเขาพาดหัวว่าอย่างนี้เราก็ดูสื่ออื่นด้วย นะ เอาสื่ออื่นมาดูด้วย เอาสื่ออื่นมาดูด้วยโดยไม่ได้ไปแซะอะไรใครนะว่ากันตามเนื้อผ้าจริงๆนะท่านผู้ชม ก้าวไกลโวยนี่เดลินิวอะไรมติชนก้าวไกลโวยใช้มาตรา151สกัดพิธานายก รังสิมันต์โรมดักคอสวอย่าอ้าง ส่วนพรรคเพื่อไทยห่วงกระทบตั้งรัฐบาล สมชัยศรีสุทธิยากรบอกว่าคดีอาญานะสู้นาน อยากให้กกต.ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญมันจะได้จบสิ้นกันซะ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐรังสิมันต์โรมจวกกกต.เตะตัดขา ใช้1มาตรา151สกัดพิธา นะส่วนวิโรจน์ ชะศักดินา นะ ฝืนมติประชาชน อานนท์ประกาศแล้วจะนำม็อบ ออร์แกนิกครับ ม็อบออร์แกนิกคือม็อบ ที่เกิดโดยธรรมชาติ ไม่มีผู้นำม็อบนี่เขาว่าอย่างนี้ ทีนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ ท่านผู้ชมที่เคารพ ขึ้นหัวอย่างนี้ เวลานี้มีการลงชื่อนับล้านคนล้านกว่าคนแล้วนะ ที่ จะให้ปลดคณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.เป็นล้านคนแล้วนะ เป็นล้านคนที่จะให้ปลด กกต.แล้ว ต่างชาติเขามองอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นชาติ ที่เขาปกครองในระบอบประชาธิปไตย เขาอยากเห็นประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย ไม่ใช่ประชาธิปไตยลุ่มลุ่มดอนดอนประชาธิปไตยสลึงเดียวไม่เต็มบาท หรือประชาธิปไตยที่ผมเรียกว่าครึ่งบกครึ่งน้ำครึ่งคางคกครึ่งเขียดครึ่งกบอะไรเนี่ย มันต้องยืน บนเวทีโลกอย่างสง่างามอย่างที่ผมพูด นั่นก็คือเสียงข้างมาก ที่ประชาชนฉันทานุมัติมาแล้ว ให้เขาได้เป็นรัฐบาล ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไง ก็เป็นสิทธิ์ของท่านอย่างที่ผมเอามาอ่าน นะ คนเนี่ยไม่จำเป็นหรอกครับอาจจะอายุเยอะแต่เป็นคนรุ่นใหม่ ความคิด อาจจะไม่เหมือนกันแต่เราไม่เกลียดกัน ก็เป็นความคิด หลายคนกล้าว่า ถามว่าผมกล้าอ่านไหมผมก็อ่านให้ท่านฟัง ความคิดของคนรุ่นเก่าความคิดของคนรุ่นใหม่ ถึงจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่มันอยู่ที่ความคิด มันอยู่ที่ความคิดคิดผิดคิดถูกคิดอะไร มันก็เป็นธรรมดาแต่ทั้งหลายทั้งปวงผมบอกแล้วไง รายการนี้ยืนอยู่บน เขาเรียกว่า ยืนอยู่บนอะไรล่ะอุดมการณ์ คือชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ ผมพูดชัดเจนนะ แต่สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ สิ่งไหนที่มันถูกต้องอย่าไปบิด อย่าไปบิดความถูกต้องก็คือความถูกต้องของประชาชน ที่เขาอนุมัติแล้วให้คุณพิธาเป็นนายก เวลานี้มันไปไกล ไปกล่าวหากกต.บอกว่ากกต.เริ่มมีปัญหากับการเลือกตั้งเช่นบัตรเลือกตั้งไม่มีชื่อไม่มีเบอร์ลงคะแนนเขตนะ มีเบอร์ แต่ไม่มีชื่อ ไม่มีพรรค แล้วชื่ออยู่ตรงนี้ แต่ทำไมไปโผล่อีกหน่วยนึง ประกาศเรียบร้อยแล้ว 100% นะ ประกาศเป็นทางการ 100% อ้าวแล้วทำไมต้องไปนับคะแนนใหม่ ตรงนี้แหละครับมันมีแนวโน้มที่จะให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ คะแนนเลือกตั้งเนี่ยนับแล้วก็ทำไมนับอีกก็คุณประกาศแล้วว่าเลือกตั้ง 100% ฉะนั้นมันก็มีแนวโน้มว่าเลือกตั้งจะโมฆะคะแนน มันโบโบบะกันยกใหญ่คะแนนก็เป็นคะแนนทิพย์หรือยังไงวะ จนทำให้ประชาชนเขาทนไม่ได้ลงคะแนนกันเป็นเขาเรียกอะไร มาทำโพล ประชามติประชามติเป็นล้านนะนี่ล้านกว่าคนแล้วมั้ง เมื่อคืนผมดูเนี่ยล้านกว่านี่ล้านกว่าถึง2 ล้านหรือเปล่าไม่ คาดจะถึง2 ล้าน ฉะนั้นต่างชาติเนี่ยเขามองด้วยความสังเวช ต่างชาติผมหมายถึงประเทศที่เขายึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอย่างสหรัฐอเมริกาในสหภาพยุโรปในอะไรหลายแห่ง แล้วเขาพร้อม ที่จะให้คำปรึกษา เขาพร้อมที่จะยืนเคียงข้างเห็นไหม เวลาเด็กๆโดนคดี ต่างๆเนี่ย112อะไรก็แล้วแต่จะมีเจ้าหน้าที่ทูตไปประกบ <laughs> กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม เฮ้ยเราเป็นเมืองขึ้นเขาเปล่าวะเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ เราไม่ใช่แต่เขาขอความ ร่วมมือกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมเฮ้ยไปกลัวทำไมอ่ะ ไปกลัวทำไม ถ้าไม่ชั่วมึงไม่ต้องกลัว112แบบผบ.ทบ.บอก เฮ้ยนี่ไปไกลเลยไปไกลแล้ววะบุญรวี เอ้ยมึงเชียร์ใครวะมึงอยู่ฝั่งไหนวะ ผมบอกแล้วว่า อะไรถูก อะไรผิด แยกกัน อย่าโกรธกัน นะโกรธได้แต่อย่าเกลียดผม บางวันเนี่ยพูดเข้าหูคุณบ้างแต่บางวันพูดไม่ถูกหูเลยบุญรวี คือจะถูกหูทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ นะ คุณอาจจะหลงไหลด้อมส้มมากมากเกินไปแต่ผม เอาความพอดีมาวางตรงกลาง การสนับสนุนพิธาเนี่ยผมสนับสนุน 100% อยากเห็นพิธาเป็นนายกแต่ถูกขบวนการขัดขวาง เอาละ คุณพิธาเดินเยี่ยมประชาชนไปทั่วประเทศ ได้รับเสียงสรรเสริญเยินยอด้อมส้มมาเยอะแยะหมดโอเฮโลสารพามันตั้ง14ล้านเสียง แนะนำอีกอย่างหนึ่ง คุณพิธาบินไปต่างประเทศเลย นะบินไปเจริญสัมพันธไมตรีไปเยี่ยมเยียนนะ ไม่ได้เกี่ยวลากไม่ได้เกี่ยวที่จะลากเขามาครอบงำประเทศไทยอันนี้ไม่ได้นะผิดนะ คุณไปเยี่ยมโจไบเดนไปสหภาพยุโรป ไปให้หมดไปจีนด้วยไปคุยกับสีจิ้นผิง เสร็จแล้วไปพนมเปญไปหาสมเด็จฮุนเซน นะแล้วก็กลับมา เมียนมา ไปพบมินอ่องไหล คุณไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำอะไรคุณหรอก เพราะคุณพิธาเป็นคนหนุ่มเป็นเด็กรุ่นหนุ่ม ไปคุยกับผู้ใหญ่ฮะฮุนเซนก็อายุ70แล้ว มินอ่องไหลก็60แล้วไปคุยกับเขาถึงเราจะมีการปกครองคนละแบบ แต่เราก็เป็นญาติกัน คนไทยเป็นญาติกับสปป.ลาวคนไทยเป็นญาติกับเมียนมาคนไทยเป็นญาติกับเขมรเรามองในแง่ดี เผื่อไว้ถ้าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ความฝันสูงสุดของคุณพิธาคือต้องการเป็นเลขาธิการสหประชาชาติได้เลยครับ ผมอนุมัติได้เลย ให้คุณเป็นเลขาธิการสหประชาชาติและจะเป็นเลขาธิการสหประชาชาติหรือเลขา UN คนเดียวคนแรกในประเทศไทยไม่ใช่คนเดียวคนแรก คุณพิธาเก่งภาษาอังกฤษคุณพิธามีความรู้ความสามารถมากมายจบฮาร์วาร์ด จบจากนิวซีแลนด์ คุณพิธามีความรอบรู้ทางการเมืองแม้ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ข้ามขั้นไปสมัครเลยไปเป็นเลขา UN ผมจะช่วยหาเสียงให้ เลขาสหประชาชาติ เป็นสักสมัยหนึ่ง ไม่ต้องเล่นการเมืองแล้วเล่นระดับโลกไปเลย นะกลับมาเป็นครูบาอาจารย์ นะสัก10 ปี และความฝันสุดท้ายของคุณพิธาก็คือเขาซื้อที่ไว้ที่ประจวบคีรีขันธ์จะไปทำไร่ นะไปอยู่บ้านไร่ปลายนานี่ก็มีความสุขในชีวิตแล้ว เพราะหนึ่งช่วยเหลือประชาชน ทั่วโลก เมืองไทยเขาไม่ให้คุณช่วยเหลือ เขามองไม่เห็นค่าคุณ มีแต่กีดกัน มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ ไปคิดกันดูก็แล้วกัน ทีนี้ สงสารกกต.เว้ย โดนหลายดอกนี่โดนอีกดอกให้สอบ พฤติกรรม ก้าวไกลปมแก้มาตรา112เอาไปเกี่ยวกับก้าวไกลเขาด้วยโดนอีกดอก นะ ร้องกกต.สอบพฤติกรรมพรรคก้าวไกลปมแก้มาตรา112ของคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรอดีตทนายความ ก็ไปยื่นหนังสือให้สอบ พรรคก้าวไกลตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112อย่างต่อเนื่องจนกว่าจะสำเร็จ บอกว่าเป็นการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองปี 2560 มาตรา 92 วรรค 2 หรือไม่ ธีรยุทธ์ เขาก็บอกว่ามีคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญปี 62 และ 64 ซึ่งมีกรณีการยุบพรรคไทยรักษาชาติ มีประเด็นข้องเกี่ยวข้องกับกฎหมายอาญามาตรา 112 ในขณะที่ปัจจุบันมีประเด็นของพรรคก้าวไกลที่ดำเนินการให้มีการแก้ไขมาตรา 112 ซึ่งถูกกำหนดเป็นนโยบายของพรรค รวมถึงตัวผู้สมัครและหัวหน้าพรรค ว่ากันไป ว่ากันไปยำกันให้เละไปเลย มันเป็นความผิดเป็นความจริงก็ว่ากันไป นะว่ากันไปกลุ่มอนุรักษ์นิยม จะกระแทกประชาธิปไตยซึ่งเขามาจากประชาชนขนาดไหนก็คุณก็ว่ากันไป คุณก็ว่ากันไปนะ ผมไม่คงไปพูดอะไรมากหรอกครับเพียงแต่เสนอข่าวเอาข่าว มาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันสัปดาห์นี้ นะ สัปดาห์นี้ การเมือง มันจะร้อนรน มันจะร้อนฉ่าและมันจะร้อนฉี่ครับ ร้อนฉ่าร้อนฉี่ แน่นอน ไม่ว่าจะเรื่องของพรรคเล็กๆที่เขามีหลักฐาน เขามีหลักฐานที่จะไปเล่นกับกกต.เขามีหลักฐานที่จะไปเล่นกับกกต.ประกอบกับ ขบวนการประชามติเป็นล้านล้านคน เป็นล้านล้านคนครับ ที่ดำเนินการกับกกต. จะไปปลด กกต.จะปลดยังไงผมไม่ทราบ <coughs> จะปลดยังไงผมไม่ทราบตามกระบวนกฎหมายยังไงผมไม่ทราบแต่เขาล่ารายชื่อแล้วเป็นล้านที่ผมบอกเมื่อกี้ ทีนี้สัปดาห์นี้ พรรคเล็ก ซึ่งเขาร้องศาลปกครองสูงสุดแล้ว ให้จัดการเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อใหม่ทั้งประเทศ มีพรรคเพื่อชาติไทยพรรคพลังและพรรคแรงงานสร้างชาติ เขาไปร้องศาลปกครองสูงสุด และ สัปดาห์นี้ เขาจะไปยื่นฟ้องต่อ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาทางการเมือง ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาบอกว่า <coughs> เป็นความรับผิดชอบของกกต.เขามีหลักฐานพร้อมหมด นะอย่างเช่นคะแนนเขย่ง ที่เลือกตั้งเมื่อวานนี้ ถ้ามันไม่เขย่งไปไม่ใช่เลือกตั้งขออภัย คะแนนเขย่งถ้าไม่เขย่งไปนับใหม่ทำไม และนับใหม่นี่ตรงกันไหม ตรงกันไหมวันนี้ช่วยดูหน่อย เพราะเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่เมื่อวานนี้ ไม่ใช่เลือกตั้งขออภัยนับใหม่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 เมื่อวานนี้มันตรงกันไหม มันทำไมตรงนี่ยุ่งเลย มันจะมีแนวโน้มกลายเป็นการเลือกตั้งโมฆะโบ๊ะบะ โบ๊ะบะคะแนนทิพย์ไปเลยครับพี่น้องทั้งหลาย ทีนี้ไอ้สามพรรคที่ว่าเนี่ยเขายื่นกับ เขาเรียกว่าศาลปกครองสูงสุดศาลปกครองสูงสุดแล้ว เขาก็จะไปยื่นกับ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาทางการเมือง ให้เอาผิดกับกกต.โทษอาญานะครับ โทษอาญานะครับ แต่ถ้าศาลรับไว้ก็อย่างที่เรารู้เหมือนกับนักการเมืองต่างๆที่โดนฟ้อง ถ้าศาลรับไว้ กกต.ก็ต้อง หยุดปฏิบัติหน้าที่ จะรับรองสส คนไหนไม่ได้เลย นี่แหละแช่แข็งประเทศไทย แล้วยุคเตาโลกเขาก็จะเป็นนายกรักษาการยาวไปอีก มันก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนหงุดหงิดเว้ยเฮ้ย หงุดหงิดเฮ้ยอะไรกันวะ อะไรกันวะ เฮ้ยมันเป็นประเทศอะไรกาลาแลนด์หรืออะไรหรือเปล่า นี่ก็เป็นเรื่องที่ผมเองก็หงุดหงิดนะ ในประเทศอื่นเนี่ยเขาเลือกตั้งเสร็จวันนี้ไม่เกิน3 วัน เขาขึ้นไปนั่งทำงานในทำเนียบ ในสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วแต่ประเทศไหนจะปกครองในระบอบ ประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือระบอบที่มีประธานาธิบดี หลายประเทศนะ เลือกตั้งวันเดียวกับไทย14ประเทศอะไร พอเลือกตั้ง14 16 17เขารับตำแหน่งแล้ว ในอเมริกาเขาสาบานตัวแล้วป่านนี้ นี่คือประชาธิปไตยสากลที่มันจะต้องเกิดขึ้นต้องยอมรับฉันตามติของประชาชน แต่นี่อะไรไม่รู้ ต้องไปง้อสว ต้องไปกราบตีนสวต้องรอสว เฮ้ยมันอะไรกันเว้ย มันอะไรกันเว้ยเฮ้ยนี่บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะเป็นประชาธิปไตยได้ยังไง พวกสามกีบพวกเด็กๆหลานๆลูกๆเขา ก็อยากจะดิ้นรน ให้บ้านเมืองมันก้าวหน้า อนาคตมันเป็นของเขาเขาก็ต้องวาดอนาคตของเขาว่าจะหางานทำยังไงแล้วจะปกดูแลบ้านเมืองยังไงจะหาเงินใช้หนี้ยังไงที่พ่อคนนั้นทำหนี้ไว้หลายสิบล้านล้านเนี่ย เขาคิดอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องเอาความคิดของเด็กเนี่ยมาใส่สมองเราบ้าง เพราะเราเนี่ยไม่กี่ปีก็4คนหาม3คนแห่เข้าป่าช้าแล้ว ต้องปลงซะบ้าง อย่ามีกิเลสหนาปัญญาควาย หลงไหลแต่อำนาจให้กูต้องเป็นต่อกูต้องเป็นอำนาจต่อกูต้องคุกคับต่อควบคุมบ้านเมืองนู่นนี่นั่น อ้างสารพัดอ้าง เอาว่ากันไปผมไม่ได้ด่าใครนะ ไม่ได้ด่าใครแต่เหน็บแนมเว้ยเฮ้ย <laughs> สบายๆนะเช้าวันนี้คุยสบายๆเอาชักชวนประดาแฟนๆ เพื่อดูแลสุขภาพนั่นก็คือสารจากเบต้ากลูแคนสกัดจากยีสต์ขนมปังดีที่สุดในโลก อย่างที่ตำราเล่มนี้ จัดจำหน่ายโดยศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ บันทึกไว้โดยศาสตราจารย์ดร.สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ทีนี้มันอย่างนี้ คือกินไปแล้วเนี่ย มันสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย ในขณะเดียวกัน อะไรที่แปลกปลอมมาในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไวรัสปรสิตสารอย่างนี้ไม่มีที่ไหนครับนี่เป็นผลงานวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดท่านทั้งหลาย ตอนนี้มีโปรพิเศษเหมือนเดิม ซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดโทรศัพท์ไปคุยไม่มีวางขายท้องตลาด เบต้าวันยี่ห้อเบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.เรียบร้อย ผมมาโฆษณาก็ขออนุญาตคอคือใบอนุญาตโฆษณาคือทำอะไรมันถูกต้องและสบายใจฉะนั้นท่านสบายใจได้เมื่อสั่งซื้อไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้นรับประกันการันตีโดยบุญรวีข่าวทะลุไมค์วันนี้ลาก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ